A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love.
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของใบของพืชกันค่ะ ใบของพืชนะคะ ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะคะของพืช ซึ่งก็มีหน้าที่แตกต่างจากรากกับลำต้น ซึ่งหน้าที่ของเขานะคะจะมีอยู่หลักๆด้วยกันนะคะ 3 หน้าที่ 1 ก็คือการสร้างอาหารนะคะ 2 ก็คือการหายใจ และ 3 ก็คือการคายน้ำ หน้าที่แรกนะคะของใบพืชก็คือการสร้างอาหาร สร้างอาหารของพืชนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เขาก็จะต้องใช้สิ่งแรกเลยก็คือน้ำนั่นเอง น้ำนะคะก็จะเป็นในสิ่งที่สะสมอยู่ในดิน หรืออาจจะมาจากการที่ฝนตก การที่เรารดน้ำต้นไม้ จากนั้นนะคะ พืชก็จะดูดน้ำโดยใช้ส่วนของรากนะคะ รากก็จะลำเลียงไปให้กับลำต้น ลำต้นก็จะส่งไปที่ใบ ใบก็จะเอาไปสร้างอาหาร ซึ่งในการสร้างอาหารของพืชนะคะ ไม่ได้มีแค่น้ำอย่างเดียว เขาจะต้องอาศัยพลังงานความร้อนจากแสงของดวงอาทิตย์ด้วย อาศัยเจ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในธรรมชาติเนี่ยจะมาจากการที่สิ่งมีชีวิต มีการหายใจออกมาจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์นะคะ ถ้ามีมากเกินไปเจ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ ต้นไม้ก็นำเจ้าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่เองนะคะ มากำจัดโดยการสร้างอาหาร แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเจ้าคลอโรฟิลล์นะคะ เจ้าคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวนะคะ ที่ทำให้ใบของพืชนั้นมีสีเขียวนั่นเอง เขาจะมีหน้าที่เป็นแม่ครัวนะคะ ที่จะทำหน้าที่ในการปรุงอาหารให้กับพืชนะคะ สรุปอีกรอบหนึ่งในการสร้างอาหารของพืชก็จะต้องใช้เจ้าน้ำนะคะ ใช้แสงจากดวงอาทิตย์ ใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ใช้เจ้าคลอโรฟิลล์นะคะ เมื่อสร้างอาหารเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่พืชจะให้ออกมาก็คือแก๊สนะคะ แก๊สออกซิเจน ซึ่งจะเป็นผลผลิตที่ได้จากการสร้างอาหารของพืช เจ้าแก๊สออกซิเจนก็จะถูกนำไปใช้นะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์นะคะ หรือแม้กระทั่งพืชก็ใช้เจ้าแก๊สออกซิเจนในการหายใจด้วยนะคะ แล้วก็นะคะสิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเป็นผลผลิตที่ได้จากการสร้างอาหารของพืช พืชก็จะเก็บนะคะ ไปสะสมในรูปของแป้ง แล้วก็เอาไปใช้ในการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะ คะเอาต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ที่2ก็คือการหายใจ การหายใจ พืชมีการหายใจเหมือนกัน เพราะว่าพืชก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน การหายใจของพืชก็เหมือนกับคนกับสัตว์เลยค่ะ นั่นก็คือเขาจะต้องใช้เจ้าแก๊สออกซิเจนนะคะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนก็มาจากการที่เขาทำไมคะ เขาสร้างอาหารนะคะ พืชก็ใช้ออกซิเจนด้วยเหมือนกัน และเมื่อหายใจใช้ออกซิเจนไปแล้วก็จะปล่อยแก๊สอะไรคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ แล้วก็หมุนเวียนกันไปแบบนี้ หายใจตรงนี้นะคะ หายใจตรงใบไม้ แล้วก็หน้าที่ที่3นะคะ ของใบไม้ก็คือการคายน้ำนั่นเอง การคายน้ำเกิดขึ้นที่ใบของพืชนะคะ ทำไมถึงสามารถคายน้ำได้ ก็เพราะว่าใบของพืชนะคะ จะมีปากใบ เจ้าปากใบก็จะสามารถเปิดแล้วก็ปิดได้ การคายน้ำของพืชมีไว้สำหรับทำอะไร ก็เพื่อปรับสมดุลนะคะ ความเหมาะสมของน้ำที่อยู่ในพืชนะคะ ในขณะที่เขาคายน้ำก็จะมีหยดน้ำนะคะ หยดเล็กๆ หรือแม้ว่าเราอาจจะมองเห็นไม่ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะมีการคายน้ำออกมา ยิ่งอากาศร้อนพืชก็จะคายน้ำมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่ของใบพืช เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะครูอ้อมก็จะมาสรุปหน้าที่
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
อื่นๆของพืชกันเพิ่ม เติมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี ค่ะ
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way.